คลิปปลาร้าสับสูตรตำนานสะท้านครกค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บแบบสุดๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาทำปลาร้าสับสูตรตำนานสะท้านครกตำนานจริงๆแกเอ้ยมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีหอมแดงกระเทียม มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีหัวข่าใบมะกรูดมากันแบบเป็นต้นเลยทีเดียวค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือสิ่งนี้ค่ะทุกคนค่ะ มะขามเปียก เปียกเปียกมะขามไม่แห้งนั่นเอง วิธีทำจะเป็นอย่างไร ไปชมค่ะ ขั้นตอนแรกแล้วนำตะไคร้มาซอย ซอย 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 ซอยเสร็จแล้ว วัตถุดิบตามนี้เลยจ้า มาทำการลวงไหกันเลยค่ะ วันนี้ฉันใช้เป็นปลาร้าปลากระดีนะคะ ตัวเล็กๆ แซ่บหลายจ้า มาจกกันเลยค่ะ บีบน้ำออกเสร็จแล้ว สับเลยค่ะ สับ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  สับไม่ยั้งเลยค่ะ ป้ารัตนาบอก ป๊าด แม่ใหญ่นี่แกสับน่ากลัวเนาะพี่น้อง โอ้ สายโหดจริงๆ สับไม่ยั้งเลย เสร็จแล้วค่ะ สำหรับปลาร้าสับของเราก็จิพักเอาไว้นะคะ สับจนเนื้อละเอียดดีค่ะ มาดูหน้าตาของวัตถุดิบกันนะคะ มีปลาร้าสับ มะขามเปียก ใบมะกรูดซอย พริกแห้ง ตะไคร้ หัวข่า หอมแดง กระเทียม เยี่ยม แจ๋ว ไปกันเลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดแก๊ส ใส่หัวตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียม หัวข่า หอมแดง คั่วให้สุกค่ะ พอหอม เอาไปใส่ครก แล้วก็ทำการตำค่ะ ตำจนแหลกแล้วก็นำเนื้อปลาร้าสับใส่ลงไปค่ะ ตำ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  ให้เข้ากันดีเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกไปหนึ่งทัพพีค่ะ ผงชูรสหรือว่าผงนัวนั่นเอง อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง แกจะไม่มีผมไว้เสยคือเขานะ ที่หาว่าฉันไม่เตือน ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ มะขามที่ไม่เคยแห้งจักทีนั่นแหละ พริกป่น ตามใจชอบเลยค่ะ ที่ชอบเผ็ด ไม่เผ็ด แบบไหนจัดไปค่ะ ฉันว่ามันยังไม่เผ็ด เติมอีกจักหน่อย ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับปลาร้าบองของเรา นี่เสร็จแล้ว เรามาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ เยี่ยมแก้วคือเก่า และนี่ก็คือหน้าตาปลาร้าบองสับสะท้านครก ตำนานจริงๆค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ พูดน่ะ เฮ้ย อยากมีข้าวเหนียวเด้บัดนี้ เยี่ยมแก้วคือเก่า โอ้ย แม่ใหญ่นี่ เออ เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ